สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาสรุปอาการหยอดเหรียญแล้วไม่ลงของตัวหยอดเหรียญล่อ เอส จี กล่องเหลืองของประเทศไต้หวัน สรุปตัวเสียอาการหยอดไม่ลงครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือปริ้นร่อนนะครับ บริเวณขาเจ็ด อันนี้เป็นอาการเสียจริงนะครับ เนื่องจากตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วนะครับ ที่ขาเจ็ดนะครับ ไอ ซี เบอร์ ที ซี สี่ห้าสามแปด บี พี ไอตรงนี้นะครับมีเว้าๆนะครับ ขาหนึ่งจะอยู่นี่นะครับ หนึ่ง นับทวนเข็มนาฬิกาครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีทั้งหมด สิบหก ขาครับ ปริ้นที่ร่อนก็คือ R ตัวนี้นะครับ R ตำแหน่งนี้นะครับ ที่ต่ออยู่ที่ขาเจ็ดของ ไอ ซี ที ซี สี่ห้าสามแปด บี พี มันร่อนนะครับ ทำให้เกิดอาการหยอดไม่ลงครับ การซ่อมได้ทำการซ่อมเป็นขั้นตอนมานะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ คลิกที่ลิงก์ repair mcu blogspot dot com จากนั้นคลิกคำว่าซ่อม เสร็จแล้วคลิกคำว่าตัวหยอดเหรียญสล็อตนะครับ จากนั้นก็ลงมาดูครับ ผมได้ทำการซ่อมนะครับ ตามคลิปนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ หยอดไม่ลง หยอดไม่ลงตัวหยอดเหรียญล่อ เอส จี นะครับ ตั้งแต่ตอนหนึ่งนะครับ ทำการตรวจซ่อมมานะครับ จนถึง ตอนที่ สิบหก นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตามคลิปนะครับ ก็พบว่ามีตัวเสียนะครับ คือปริ้นร่อนที่ขาเจ็ดของ ไอ ซี นะครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ